สวัสดีครับพบกับผม NEKOSHI อีกแล้วนะ วันนี้มาเล่น Little Nightmares นะครับ ต่อน่าจะเป็น part ที่ 3 มั้งถ้าเราไม่รวม part ไปก่อนนะ อันนี้ก็ยังอยู่ในคืนเดิมนะฮะไลฟ์คืนเดิมเป๊ะๆเลย โอ้ตา มาถึงก็ส่งเสียงดังเลยเจ๊ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย วันนี้ part นี้น่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้ part ที่ 3 มั้งโอเค เมื่อกี้แอบ ไปดูอะไรหน่อยนึง น่าจะได้ทางออกที่ถูกต้อง ว่าแต่เมาส์ไปไหน เมาส์ลูก โอเค โอเค น่าจะได้ทางออกที่ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่า คือเราต้องลากมันไปเว้ย ลากแบบ ลากแนวตั้ง แต่ว่ามันจุดที่พลาดคือเมื่อกี้มันอยู่ดีมันกลายเป็นแนวนอนนั่นเอง มันเลยทำให้ลากไม่ได้ น่าจะเป็นประเด็นอย่างเดียวที่เราทำให้เราเล่นไม่ผ่านเนาะ อ่ะ ขึ้นได้แหละ ก็แค่นี้ ปุ้งเอา ก็แค่นี้ จึ๊บ เอา จึ๊บ โอเค เอา อะไรวะเนี่ย โอ้ชิโต ตกใจนึกว่าจะโดนทับ <laughs> อ้าว เยอะ ต้องเหวี่ยงตัวด้วย สไลด์หนอน โอเค โอเค เราผ่านมาละ อันดับต่อไปนะฮะ ไปไงวะเนี่ย เอเอโอโอ ไปได้เปล่า ต้องปีนปะ ปีนเข้าไปฮะ อ๋อฮะ เฮ้ยจ่อ ไม่เอาไม่เอาล่วงไม่เอาล่วงไม่เอาล่วง โอเคโอเคผ่านได้ละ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  จ๊ะเอ๋ เสียงมันหลอนจังวะ โอ้ my god โอ้ my goodness หาอะไรอีกจ๊ะ เป็นสัตว์ประหลาดที่ มองไม่เห็นตาบอดเหรอ ถ้าตาบอด เดี๋ยว เดี๋ยวมันได้ยินเสียง ชิปเองละไปไงดีวะเนี่ย มันน่าจะไม่มาทางนี้ใช่ปะ ผมว่าต้องปีนว่ะ เขาจะมาไหมนะ เดินไปดูสิ เขาไปแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ ผมอยู่นี่ มาจับเร็ว ปีศาจตาบอดใช่ไหม เชียละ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  อยู่นี่ หลอน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ฝันร้าย ทุกอย่างเป็นแค่ฝัน ของจริงต้องอย่างนี้โว้ย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจับไม่ได้หรอกสิ หนูเบยเฮ้ยไปไหนอะมันอะ มันมีคันโยกอยู่ตรงนั้นนะผมว่ามันต้องเปิดได้ปะ ใช่คันโยกก่อนหรือเปล่า ไม่ใช่แต่นี่มีช่องเล็กๆที่เราน่าจะต้องไป เพราะว่าช่องนี้แหละคือทางของเรา เชี่ยได้ยินเสียงกูได้ไง บ้าไปแล้ว เฮ้ยจ้า ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า หลอนวะ เอ๊ะกุญแจเหรอ มันต้องมา ไป โอ้ยเฮียเอ้ยอดทน โอ้ย โอ้โห เฮ้ย เกือบตกใส่หัว มีอะไรลงมาไหม จะมีอะไรลงมาอีกไหม ปุ๊บไปแล้วจ้ะไม่อยู่แล้วจ้ะ ได้ยินเสียงกบอีกอะ จะมีอะไรลงมาไหมอะ โอ้ว้าว ว้าว โอ้ว้าว สุดยอดเลยไปไงวะเนี่ย เอาซะไม่กล้าเดินเลยว่ะ ต้องทดสอบปะวะ เสียงอะไรอะ อะไรขึ้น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  เฮ้ย อะไร เดี๋ยว ฮะ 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 ไม่รู้ไปแล้วไปไงวะเนี่ย โอ้ my god ข้างหน้าไม่มีช่องว่ะ มีของอะไรที่โยนได้บ้างปะวะ คือถ้าเกิดไปต่อนี่มันต้องแบบวิ่งเสี่ยงดวงสุดๆเลยแต่ขึ้นไม่ได้เอาต้องขึ้นทางขวามีขวาเนาะ ไปลองไปอยากตายสักทีไป อยากโดนช้อนหน้าครับ นอนหลับไหมไม่รู้พี่ไม่นอน กูไป ไปแล้วจ้า <laughs> ยังดูอยู่เหรอนึกว่าไม่มีคนดูแล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> นอนหลับไหมนอนหลับแต่เสียงแบบบรรยากาศมันไม่ให้นอนแล้วแหละ <laughs> เฮ้ย วิ่งวิ่งเฮ้ย กูไปแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เฮีย กูกำลังเรียนดีๆมาตามทำไม สไลด์นอน หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยว อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ ว้าย อีบ้าเลย สุดยอด สุดยอดไปเลย อ๋อดูอยู่ตลอดเหรอไม่อ๋อแปลว่าดูอยู่ตลอดเพราะว่าที่คิดว่าไม่ได้ดูเพราะว่าเปิด viewer ไงเปิด viewer ไว้แต่ว่ามันขึ้นว่าศูนย์ก็เลยงงมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ไม่รู้ไปแล้วไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยคุย <laughs> ขอบคุณที่คอยติดตามนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลงช่องนี่แหละเนี่ยอัดวิดีโอไปด้วยเนี่ยก็เลยกะว่าจะลองอัดไปด้วยแล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยดู ตอนนี้หลบเข้าไปนี้ก่อนนะฮะเอาตัวรอดเป็นยอดดี จุดไฟไปด้วยอ่ะ โอเค เอ้ยปวดเลย <laughs> ปวดไหล่เลยเนี่ย มันจะจับเราโดนไหม <laughs> มันคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยวอย่า นายไม่เห็น นายไม่เห็นเรา เฮ้ย ไป ไป ไปแล้ว ยังมีเสียงอีทแอดอยู่เลยอะ ไม่ค่อยปลอดภัยเลยวะ <laughs> รู้สึกไม่ปลอดภัยอะ เอาไงดี เราต้องไปอยู่ดี เจ๊เอ๋ ไม้นี้ไม่ปลอดภัยว่ะเดี๋ยวทดสอบก่อน มันไม่ถูกต้องปะวะ บ้าไปแล้วไม่ โอเคงั้นถ้าเกิดใครกำลังดูอยู่ช่วยแสดงตัวด้วยนะ <laughs> จะได้ ทำตัวถูกว่ามีคนดูอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีคนดูนี่ผมเล่นแบบตามใจชอบเลยผมไม่คุยกับใครเนี่ย <laughs> เล่นแบบเงียบๆเลยเนี่ย ยังอยู่ครับโอเค มาแต่มันผ่านไงฮะ พอจะรู้ไหมอ่ะเคยไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วใช่ปะ บอกหน่อยดิ บอกหน่อยสิว่าผ่านยังไง <laughs> เฮ้ย ไป ใช่แล้วแหละ ต้องใช่แล้วแหละ ฟุ้ง อุ้ย โอ้ไอเจนี่ยังอยู่นี่ มันเป็น ผู้ชายผู้หญิงไม่รู้เรียกว่าอยู่นี่อยู่นี่ทีเสียงแค่เปล่า อย่าบอกว่าล้วงลงมานะ ไม่เล่นด้วยนะ ไม่เอานะครับ มีตุ๊กตาเยอะจังเลยอะ ทำอะไรอะ โหหน้าตาโคตรหลอนเลยอะ สวัสดีทุกคนนี่คือช้อนนะ ทุกคนทำความรู้จักกับช้อนซะสิ ขนาดภาคยังรู้สึกแย่เลยวะ <laughs> ไปดีกว่า ทางนี้ปะ นี่ปะ เอ๋ ตรวจขึ้นเหรอ เอ๊ะ ยังไงวะเนี่ย มันไปทางไหนวะ โอ้ย อ้าวไม่อยู่แล้ว รู้จักทรงแล้วเหมือนกับว่ามันต้องมีทางให้เราขึ้นไปข้างบนอ่ะ ทางไหนล่ะ ทางนั้นแหละ นี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้แหละที่ปีน มาเหรอ ถ้ามาจะได้ลง อีแอด อย่างนี้ฮะ ไป ขึ้นกูขึ้นกูขึ้นกูไป กูไปไม่ อย่าทำอย่างนั้นเลย เรียบร้อยรอดแล้วโอ้ย เดี๋ยวอย่าขึ้นมา อย่าให้ต้องแหกปากได้ไหมครับแม่นี่มันก็ดึกแล้วนะ <laughs> เกรงใจข้างห้องเหลือเกิน โอ้ my god เฮ้ย ลง โอ้ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย คือตอนนี้ถ้าเกิดมีกล้องถ่ายหน้า reaction แบบประมาณว่าแบบ เวอร์แบบอะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้อะ ไปไงวะเนี่ย ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่อันนี้ เข้าใจเลยครับผม <laughs> แหม ดูพี่ไลฟ์เนี่ยแล้วแบบ <laughs> แล้วดูผมไลฟ์แล้วแบบดูอยู่คนเดียว <laughs> ดูคนเล่นอยู่คนเดียว หลอนกันอยู่สองคนเนี่ยแหละปะ แล้วแต่มันต้องไปยังไงวะเนี่ย มันก็มืดเกิน ไป มันต้องให้เราขึ้นเหรอ อ๋อ ขึ้นดิ โอเค เขาบอกว่า ให้ไปที่ ประตูแล้วก็ดัน ไม่เห็นดันได้เลยวะ โอ้ ดันได้นี่หว่า เชียอะไรเนี่ย เชียอะไรเนี่ย ไม่ ตกใจ เอาไงวะ โอ้ my god โอเค เอาใหม่เอาใหม่ บอกว่าดันประตูไปใช่ปะ ดันประตูนะ 1 2 3อยู่เฉยๆได้ปะมันจะเห็นปะ เห็นใช่ปะแต่ถ้าเราวิ่งปุ๊บมันรู้เลยใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยจะ พอจะเข้าใจละพอนาฬิกาดังเว้ยเราต้อง เอารองเท้ามาโยน อย่ามาใกล้ไอ้บ้าเฮ้ย ไปใกล้ ก่อนเราก่อนเราก่อนเราก่อน โอ้ยตื่นเต้นไปกับเกมแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่โดน รอหนึ่งรอให้มันทำนาฬิกาดังสักรอบก่อน ดังตัวใกล้ด้วยนะ ไม่จะดังตัวไกลซะหน่อยอย่ามาทางนี้ เออไปไม่ทัน ไปไม่ทันโว้ย โอเค ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไป ไก่ปู เฮ้อ โอเค เดี๋ยว <laughs> สภาพนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ part นี้ก็จบเท่านี้ก่อนไม่ไหวแล้ว